สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาพี่ท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงและภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์มาได้เลยนะคะพี่ 0840659180จ้ะวันนี้จะพี่จ๋าจะประเดิมด้วยเป็นพระบูชานะพี่นะพระบูชาจะเป็นของหลวงปู่โต๊ะเดี๋ยวหนูจะวัดหน้าตักให้ดูนะพี่นะหน้าตักจะอยู่ที่ประมาณ6นิ้วจะพี่จ๋าส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ7ครึ่งนะเป็นพระบูชาหลวงปู่โต๊ะจะพี่จ๋านะคะด้านหน้าเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่นะตรงนี้ก็จะมีลงแผ่นทองนะคะพี่ขานะคะสวยงามมากนะนะคะพี่สวยงามมากส่วนสภาพใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่องค์นี้นะพี่นะหนูให้ราคา 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะพี่นะ กว้าง6สูง7ครึ่งนะพี่นะนะคะเป็นพระบูชาหลวงปู่โตพี่วัดประดู่ฉิมพีนะสภาพก็อย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยค่ะพี่จ๋าแม่ค้าได้มายังไงก็เอามาขายให้ลูกค้าอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับรายการนี้นะเป็นพระบูชาหลวงปู่โตพี่รายการนี้แม่ค้าเปิดไว้ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทนะพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพร้อมโอนทางนะบริการจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ เดี๋ยวให้ดูใต้ฐานกันอีกทีนะคะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่ขารายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอแม่ค้าไปไวพี่ตามไม่ทันพี่สามารถโทรหาแม่ค้าหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180จ้ะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้า ส่วนรายการจะเป็นมีดจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นมีดนะความยาวน่าจะประมาณ10 นิ้วได้พี่นะคะ ตรงปอกก็จะมีเป็นรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะเปิดมาด้านในจะพี่จ๋ามีดจะเป็นเขาเรียกว่ามีดกงจักรนารายณ์หลวงพ่อเดิมนะพี่รายการนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทเช่นกันจ้ะมีดจะเป็นทรงปลายแหลมนะพี่นะคะ มีดจะเป็นทรงปลายแหลมนะเป็นมีดจักรนารายณ์หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านะคะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆนะคะพี่ขาตามสภาพนะภาพไม่ชัด add ไลน์จะพี่จ๋าเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ 0840659180จ้ะ เป็นมีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิมพี่จ๋ารายการนี้ 1,500 บาทพี่ปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะพี่จ๋าลูกกอกแมวพี่ลูกกอกแมวนี่ขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะด้านในจะมีน้ำมันพี่นะคะแล้วจะมีเศษตรงที่ติดกับลูกกอกแมวอาจจะหลุดก็ธรรมชาตินะพี่นะธรรมดานะพี่นะคะรายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นลูกกอกแมวนะพี่นะแต่ไม่ทราบว่าหลวงพ่อท่านใดปลุกเสกนะหนูมองมาได้สภาพนี้จ้ะนะคะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นพระ เดี๋ยวหนูขออนุญาตซูมกล้องแป๊บนึงนะ เป็นพระหลวงพ่อทวดพี่วัดช้างให้นะพร้อมกล่องนะเขาเรียกว่าพระหลวงพ่อทวดกล่องไม้ขีดพี่เป็นเนื้อว่านพี่พร้อมกล่องนะ600 บาทพอจ้ะ หลวงพ่อทวดกล่องไม้ขีดพี่นะคะเป็นเนื้อว่านนะพี่นะนะคะพี่ตามสภาพนะพี่นะรายการนี้แม่ค้าเปิดไว้600 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะหลวงพ่อทวดกล่องไม้ขีดนะรายการนี้600 บาทพี่ปลายทาง50 บาทส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นหลวงปู่เอี่ยม กรอบเงินพี่นะสวยงามมากพี่นะคะรายการนี้ขอไว้ที่ 1,700 บาทจ้ะ พี่สวยงามมากพี่ดูเลยพี่นะคะ 1,700 บาทนะพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่ภาพไม่ชัดพี่อะไรจะพี่จ่ายนะคะเป็นเหรียญปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่นะกรอบเงินพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ อันนี้ได้มาสภาพนี้จะพี่จ๋าหมอมาได้สภาพนี้จะพี่นะคะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆนะรายการไหนไม่ชัดพี่ add ไลน์โทรหาหนูนะพี่นะ 0840659180 จ้ะรายการนี้ขอไว้ที่ 1,700 บาทนะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะพี่จ๋านะคะ 1,700 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้มาเป็นกล่องกระบี่พร้อมยันนะเปิดมากล่องจะเป็นสีเขียวนะพี่นะกล่องจะเป็นสีเขียวนะอันนี้แจ้งให้ทราบก่อนนะบางที แสงมันสะท้อนถ้าเราดูจากในคลิปอะกล่องจะออกเขียวเข้มเขียวแบบสีแบบหัวแบบคล้ายๆน้ำเงินแต่ไม่ใช่พี่เป็นสีเขียวนะเปิดมาด้านในพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมพี่รายการนี้700 บาทนะพร้อมกล่องนะพี่นะพศ2000อะไรนะ484นะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมพี่จ๋า700 บาทพร้อมกล่อง700 บาทพร้อมกล่องพี่สวยงามมากพี่นะคะภาพไม่ชัด add ไลน์นะพี่นะไม่มั่นใจยังไงพี่ดูให้มั่นใจก่อนนะดูให้มั่นใจก่อนนะคะพี่ค่ะเพราะว่าแม่ค้าก็ขายวัดใจนะพี่นะแม่ค้าขายวัดใจแม่ค้าได้มาสภาพนี้ก็ขายให้ลูกค้าตามสภาพที่แม่ค้าหมอมาได้นะคะพี่ขานะคะดูให้วัดใจนะคะพี่ขาดูให้แน่ใจดูให้มั่นใจจะพี่จ๋านะคะพี่จ๋ารายการนี้พร้อมกล่องนะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะแม่ค้าขอในราคา700 บาทพี่แม่ค้าขอในราคา700 บาทนะพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ นะคะพี่ตามภาพไปนะอายุชนมาอายุ77 ปีพี่จ๋านะคะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าอย่างนี้เลยพี่นะคะ700 บาทพี่ปลายทาง50 บาทนะส่วนรายการนี้พี่จ๋าหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ขนาดตั้งหน้ารถนะพี่นะตะมุตะมิน่ารักจ้ะพี่จ๋าความประมาณ2 นิ้วจ้ะพี่จ๋าส่วนสูงประมาณ2 ครึ่งนะกว้าง2สูง2 ครึ่งพี่รายการนี้700 บาทจ้ะ อันนี้คือใต้ฐานนะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพี่นะคะองค์นี้เปิดในราคา700 บาทพี่องค์นี้เปิดในราคา700 บาทพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่สวยงามมากหลวงพ่อเงิน โอเคนะจ๊ะส่วนรายการนี้พี่หลวงพ่อกลวยหลวงพ่อกลวยหน้าตักจะอยู่ที่ประมาณ2จ้ะพี่จ๋าส่วนสูงประมาณ2 ครึ่งก็ไล่ๆกันนะพี่ขานะคะ รายการนี้800 บาทพี่เพราะว่ามีเหรียญนะมีเหรียญหลวงพ่อกลวยอยู่ใต้ฐานข้างๆก็จะมีรอยจานของท่านนะพี่นะองค์นี้ตั้งหน้ารถสวยงามมากพี่นะคะท่านใดที่ศรัทธาบูชาท่านนะพี่สานิมนต์ได้นะนะคะพี่คิดด้านหลังเขียนว่าวัดโกสิตารามนะอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทพี่นะคะ800 บาทพี่เอาตรงๆพี่คุ้มมากนะได้ทั้งพระบูชาได้ทั้งเหรียญพี่นะคะ รายการนี้800 บาทพี่นะคะเป็นพระบูชาหลวงพ่อกลวยขนาดเล็กตั้งหน้ารถนะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะพี่นะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่เป็นพระบูชาหลวงพ่อกลวยนะ โอเคไหมคะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นราหูอมจันทร์นะแต่แม่ค้าไม่ทราบว่าเนื้อทำมาจากอะไรแม่ค้าให้ในราคาวัดใจพี่600บาทจ้ะแม่ค้าให้ในราคาวัดใจ600บาทนะเพราะว่าแม่ค้าไม่ทราบว่าเนื้ออะไรพี่แต่รู้ว่าเป็นราหูอมจันทร์นะเป็นราหูอมจันทร์ไม่ทราบหลวงพ่อเช่นกันพี่นะคะ600บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่จ๋า ไม่รู้ว่าพ่อทวดหรือพ่อทิมพี่นะคะเป็นเนื้อว่านพี่นะคะ500บาทพอจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะพี่นะรายการนี้500บาทพี่นะคะปลายทาง50บาทภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่ส่วนรายการนี้เป็นแหวนนะ เป็นแหวนเชือกถักเก่าพี่นะคะไม่ทราบหลวงพ่อพี่มีลงรักหน่อยๆนะตรงตามเชือกพี่นะคะ มีลงรักหน่อยๆตรงตามเชือกพี่500บาทจ้ะ รายการนี้500บาทพี่ปลายทาง50บาทจ้ะ ภาพถ่ายหลวงพ่ออะไรเอ่ยหรือหลวงพ่อแป๊บนึง โอ้เดี๋ยวมองเดี๋ยวนี้สายตาโดนสู้แสงไม่ได้เลยพี่มองไม่ค่อยนั่นเลยสายตาอันนี้ไม่ทราบหลวงพ่ออะไรพี่นะมีตะกรุด3ดอกพี่ให้500บาทจ้ะ ไม่ส่วนตัวหนังสือเล็กตัวหนังสือเล็กแล้วเราเวลาเราใช้สายตาเล็งหรือเพ่งเนี่ยมันจะทำให้สายตาแบบ มันมัวมันมัวยังไงไม่รู้จ้ะพี่นะคะอันนี้เปิดไว้500บาทนะ ถ้าจะปิดบอกว่าเป็นภาพถ่ายแล้วด้านหลังจะมีตะกรุด3ดอกนะพี่นะนะคะแม่ค้า เล็งแล้วเล็ง เจ็บตามากพี่นะคะ500บาทจ้ะปูสุกพี่ปูสุก ปูสุกนี้500บาทจ้ะพี่นะคะไม่ทราบเนื้อนะได้มาสภาพนี้พี่นะคะ เป็นปูสุกนะ500บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินค่ะเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเงินนะนะคะพี่รายการนี้ประมาณเกือบ5นิ้วจ้ะพี่นะคะขาดนิดเดียวถึง5นิ้วนะ รายการนี้ขอไว้ที่900บาทพี่นะคะ รายการนี้900บาทนะพี่นะนะคะสภาพก็จะเก่าๆสวยๆพี่นะคะพี่ดูความเก่าของตะกรุดดอกนี้นะสวยงามมากพี่นะคะเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเงินนะพี่นะส่วนตัวหนูเองก็ถามเจ้าของเก่านะถ้าเกิดพูดผิดพลาดยังไงก็ต้องกราบขออภัยคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะพี่นะคะ รายการนี้แม่ค้าขอไปที่900บาทนะพี่นะเป็นตะกรุดเก่าๆหลวงพ่อเงินจ้ามาจากพี่จ๋าองค์เล็กๆกันต่อจากพี่จ๋าจะเป็นหลวงจะเป็นพระหูยานเนื้อชินเงินพี่หูยานชินเงินนี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะพี่นะนะคะ เป็นพระหูยานเนื้อชินเงินจากพี่ 1,000 บาทจ้าส่วนรายการจะเป็นพระกิ่งพี่ พระกิ่งนี้ขอไว้ที่500บาทนะพี่นะไม่ทราบว่าท่านใดปลุกเสกนะพี่นะ ไม่ทราบว่าท่านใดปลุกเสกพี่นะคะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่เช่นกันพี่จ๋านะคะ500บาทพี่เช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50บาทพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะ0840659180จ้ะรูปหล่อหลวงพ่อพระใสพี่500บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50บาทนะพี่นะพร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้านางพญาพี่นะคะ พญาองค์นี้ก็500บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ นะคะพี่ ปิดโลกนะจ๊ะปิดโลกปิดตาปูทิมพี่เนื้อ เบามากพี่เนื้อเบามากเนื้อเบาจริงๆนะคะ นี่ค่ะ รายการนี้500 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณพ่อไปจ้ะพี่นะคะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่นะคะ500 บาทนะจ๊ะอุปคุปถือบัวพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ หลังยันนะพี่นะหลังยันพี่นะคะอุปคุปถือบัวพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเหรียญโบราณไม่รู้ที่นะนะคะพี่ หลังยันเช่นกันพี่ด้านหลังเขียนว่าปูทองนะเนี่ยได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้า ปูเอี่ยมจะ500 บาทจ้ะเนื้อไม่ทราบจ้ะพี่จ๋าได้มาแบบนี้จ้ะ สวยงามมากเนี่ยค่ะพี่ปูเอี่ยมนะ500 บาทจ้ะพี่เพราะกันเช่นกันจ้ะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะหนูขายวัดใจนะพี่นะหนูขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหานะพี่นะส่วนเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบพี่นะคะห่วงเชื่อมพี่500 บาทจ้ะนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะนี่ก็จะเป็นปูเอี่ยมลงรักเช่นกันพี่อันนี้500 บาทเช่นกันจ้ะ ได้มา2 องค์นะพี่นะ2 องค์2เนื้อนะแต่ไม่ทราบว่าเนื้ออะไรเท่าที่รู้ก็คนละสีนะพี่นะคะ เท่าที่รู้เนื้อคนละสีกันนะพี่นะรายการนี้500 บาทจ้ะเหรียญหล่อโบราณพ่อไปพี่500 บาทเช่นกันจ้ะ นะคะพี่500 บาทนะเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากพี่นะคะส่วนรายการนี้ปิดตาค่ะพี่ไม่ทราบนะมีตะกรุดรอบหน้ารอบหลังพี่500 บาทจ้ะ ปิดตาตะกรุดฝั่งทั้งหน้าทั้งหลังนะ500 บาทจ้ะส่วนรายการที่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพี่นะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ500 บาทจ้า รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่นะคะไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะพี่นะหลวงพ่อเงินนี่มีหลายพิมพ์มากนะพี่นะแม่ค้าไม่ทราบว่ามันมีพิมพ์อะไรบ้างพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่รูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่จ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆนะสวยๆนะพี่นะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคนมั้ง เนี่ย500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทนะพร้อมอมจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ เหรียญปู่ทิมเจริญพรล่างพี่รายการนี้600 บาทจ้ะนะคะ ไม่ทราบเนื้อเช่นกันนะพี่นะรายการนี้600 บาทพอจ้ะพี่จ๋าปูดูจ้ะพี่ปูดู500 บาทจ้ะ วัดสแกยุทธยานะพี่นะ500 บาทนะพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะพี่นะเป็นห่วงเชื่อมจ้ะพี่นะคะเป็นห่วงเชื่อมไม่ทราบว่าท่านใดปลุกเสกนะปลุกเสกนะพี่นะ500 บาทจ้ะปิดตาค่ะพี่ไม่ทราบนะคะพี่เป็นพระปิดตาเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่นะรายการนี้แม่ค้า600 บาทจ้ะแม่ค้าให้ในราคา600 บาทนะเพราะว่าเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะหลวงพ่อทวดพี่อันนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ เนื้อเขาจะมีคนทองๆหน่อยๆนะคะพี่ตามสภาพเลยนะพี่นะรายการนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะโอเคไหมคะคุณลูกค้าค่ะสนใจรายการไหนและภาพไม่ชัดยังไงนะพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์มาได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร0840659180จ้ะฝากพี่ๆคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยค่ะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ